ขบวนการเจ้าหนูจำไมวันนี้ขอเสนอตอนการเจริญเติบโตของร่างกาย
หมอขอผ่านนะ
คุณหมอกลัวเหรอ
หมอกลัวอันนี้ยอมรับ
มีแค่อาเธอร์ที่เล่นได้คนเดียวส่วนคนอื่นไม่ต้อง
ตาแดดออก
ไม่ผมถึงแล้วอ่ะอ่ะ
โอ้ยังไม่ถึง
ทำไมผมสูงไม่เท่าพี่อาเธอร์ครับผมอยากเล่น
ขบวนการเจ้าหนูจำไม
ขบวนการเจ้าหนูจำไม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขบวนการเจ้าหนูจำไม
เอ๊ะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าเจ้าหนู
นี่ไงก็ว่าแล้วทำไมไม่พูดคำว่าคือ
พวกเราคือขบวนการเจ้าหนูจำไม
วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนสนุกพร้อมจะบุกทุกเครื่องเล่นค่ะ
ผู้ร่วมขบวนการของเราก็คือพี่หมอจอยค่ะ เย้
วันนี้ขอหมอมาเล่นกับเด็กๆด้วยนะคะ พาหมอไปสนุกด้วยกันนะ
ได้เลยครับ เราไปกันเลยดีกว่า
เราจะพาแก๊งเจ้าหนูจำไมไปวอร์มเครื่องกันด้วยการปั่นจักรยานน้ำ
ระวังตกเด้อ
สองคนนั้นระวังตกนะ ตกเราไม่ได้เล่นเลยนะพาต้า เคยเล่นต่อจักรยานน้ำตรงนู้นใช่ไหมตรงนู้นใช่ไหม
น้องอาเธอร์ดูพร้อมสุดเลยนะ เดี๋ยวใจเย็นๆน้องพาสต้าจะไม่รอพี่หมอจอยหน่อยหรอคะ
แตงไทยนั่งตรงกลางแล้วเดี๋ยวหมอไอช่วยถีบดีไหม
ช่วยถีบเลย
เออได้
ส่วนน้องอาเธอร์เป็นพี่ใหญ่ก็รอก่อนนะ
โอ้เร็วอย่าเร็วอย่าเร็ว
ถ้าเราไม่เร็วเราจะไปไหนไหม
แล้วก็ถึงรอบของน้องอาเธอร์ Let's go เอาเอาเอาออกตัวช้า น้องๆกำลังจะแซงแล้วนะ
พุ่งเลย
เหนื่อยเปล่า
เหนื่อยนะ
โอ้เหนื่อยเนาะเนี่ยเมื่อกี้แตงไทยกับพาสต้าปั่นให้หมอนั่งสบายๆเลยอิจฉาเปล่าพี่อาเธอร์
เดี๋ยวกันนะ แต่หมอนั่งตรงที่ปั่น
ใช่แต่ว่าแตงไทยนั่งตักหมอแล้วปั่น
อ๋อ
สุดยอด
เห็นน้องแตงไทยตัวเล็กๆแบบนี้แต่แรงเยอะไม่ใช่เล่นเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไป Sky Coaster กัน
โอเคแต่ว่า Sky Coaster เนี่ยต้องดูความสูงกันก่อนนะว่าใครที่เล่นได้บ้างเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน
ใช่ และคุณหมอต้องนั่งด้วย
หรอหมอต้องนั่งด้วยเหรอ
ใช
สง่สัยไม่ไหวแหละหมอขอผ่านนะ
คุณหมอกลัวเหรอ
หมอกลัวอันนี้ยอมรับ
มีแค่อาเธอร์ที่เล่นได้คนเดียวส่วนคนอื่นไม่ต้อง
เราเป็นทีมสนับสนุนเราจะส่งพี่อาเธอร์ผู้กล้าไปคนเดียว
หนูคิดว่าไม่มีใครเล่นได้
คนเดียว
เพราะว่าเพราะที่หนูเห็นมีแต่คนที่โตแล้วเล่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวัดดูเนาะเออแต่แทงแตงไทยสังเกตเก่งมากเลยโอเคไปกันค่ะเด็กๆเราถึง
แล้วถึงสกายโคสเตอ
แล้ว
โอเค งั้นต่อไปเราจะต้องทำอะไรกันนะ
ขึ้นไปเล่นไม่เราต้องวัดส่วนสูง
หรอ เราต้องวัดส่วนสูง ห้ามเขย่งนะ ห้ามเขย่งนะ ไหนแตงไทยช่วยหน่อยค่ะ
เจ้าหนูพาสต้าจะได้เล่นไหมนะ
อยู่ตรงนี้ อ่า พาต้าเดินออก
ไม่ผมถึงแล้วอ่ะอ่ะ
โอ้ยังไม่ถึง อ่า แตงไทยไหนลองมาดูที่ชืบหมอช่วยนะ โอ้แตงไทยอยู่ตรงนี้เกือบถึงแล้ว สุดท้ายพี่อาเธอร์ลองดู อุ๊ย
เกินแล้ว
พี่อาเธอร์อยู่ตรงนี้แล้ว ไหนใครเล่นได้ ใครเล่นได้ อ้าวหมอเหรอ พี่อาเธอร์สิ พี่อาเธอร์ยกมือ
พี่อาเธอร์ต้องฉายเดี่ยว ส่วนพี่หมอจอยไม่เกี่ยวขอบายนะ
ทำไมผมสูงไม่เท่าพี่อาเธอร์ครับ ผมอยากเล่น
โอ้เพราะว่าที่อาเธอร์เขาอายุเยอะกว่าใช่ไหมครับ เด็กๆจะค่อยๆความสูงเพิ่มขึ้นไปตามอายุเนาะ แล้วความสูงจะเพิ่มขึ้นอีกทีเยอะๆเลยตอนที่เข้าสู่วัยรุ่น เพราะฉะนั้นพาสต้ารออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวก็จะสูงถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเล่นเนาะ
อาเธอร์ก็มีคำถามสงสัยเหมือนกันนะครับอาเธอร์กับนาแน็กก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ทำไมอาเธอร์เสียงเล็ก และทำไมนาแน็กเสียงใหญ่
คนที่การที่คนเราเสียงแหบหรือว่าเสียงเข้มขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากตอนที่เราเข้าสู่วัยรุ่นร่างกายเราจะมีการเปลี่ยนแปลงตามฮอร์โมน
เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น กล่องเสียงและเส้นเสียงจะขยายตัวใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะเสียงผู้ชาย กล่องเสียงจะขยายมากขึ้น จนเกิดเป็นลูกกระเดือก ส่งผลทำให้เสียงของเด็กผู้ชายจะค่อยๆทุ้มขึ้น หรือที่หลายๆคนเรียกว่าเสียงแตกหนุ่ม ซึ่งจะเกิดขึ้นที่อายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบหก ปีค่ะ
เพราะฉะนั้นอาเธอร์ต้องรออีกแป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวก็จะเสียงเหมือนนาแน็กแล้ว
หายสงสัยกันแล้ว ต่อไปถึงเวลาโชว์ความแมนของน้องอาเธอร์แล้วค่ะหน้านิ่งมาก ไม่กลัวเลยเหรอน้องอาเธอร์
เล่นสกายโคสเตอร์มันไหม
ก็มันนะ แต่ถ้าไม่ได้กินเลยเลย
ว้าว ไม่น่ากลัวเลยเหรอ
ไม่นะ
โอ้ย แสดงว่ากล้ามากๆสุดยอด
แล้วทำไมตอนที่อาเธอร์ต่อแถวอะอาเธอร์เห็นพี่ผู้ชายเขาตัวสูงกว่าผู้หญิง
ความสูงของคนเราเนี่ยขึ้นอยู่กับสองอย่างเนาะ ปัจจัยแรกก็คือปัจจัยทางพันธุกรรม ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เราสูง เราก็จะตัวสูงใช่ไหม อันที่สองก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราร่างกายแข็งแรง กินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ เราก็จะสูงได้เต็มศักยภาพของความสูงตามความสามารถ ทีนี้ที่อาเธอร์ถามว่าทำไม ผู้ชายกับผู้หญิงสูงไม่เท่ากันใช่ไหมครับ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยกระดูกที่แผ่นกระดูกที่เจริญเติบโตจะปิดช้ากว่าผู้หญิง เราก็เลยมีโอกาสที่จะสูงไปได้เยอะกว่า
แผ่นกระดูกที่คุณหมอพูดถึงมีชื่อว่า Epiphyseal Plate ซึ่งทำหน้าที่ยืดความยาวของกระดูกและสร้างกระดูกอ่อน แต่เมื่อเด็กๆเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น กระดูกอ่อนจะหยุดการแบ่งตัว หรือที่เราเรียกว่ากระดูกปิดนั่นเองค่ะ
แล้วที่หนูสูงไม่ถึงพี่อาเธอร์แล้วหนูเล่นเครื่องเล่นไม่ได้ แล้วหม่ามีกับพ่อบอกว่าให้ออกกำลังกายเยอะๆจะได้สูงๆ อันนี้จริงไหมคะคุณหมอ
การออกกำลังกายให้เราแข็งแรงไม่อ้วนก็จะทำให้เราเข้าสู่วัยรุ่นตามเกณฑ์ไม่เข้าวัยกว่าเกณฑ์ก็จะทำให้เราสูงได้เต็มที่ที่สุดตามความสามารถทางพันธุกรรมค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำให้เด็กๆทุกคนออกกำลังกายให้แข็งแรงกันนะ
สงสัยจะรีบเข้าทางลัดกันเลยนะคะ น้องอาเธอร์ของเราได้เล่นคนเดียวอีกแล้ว
สนุกมากเมื่อกี้มันมาก
ทั้งมันทั้งมึน งั้นต้องพาเด็กๆไปชมพาเหรดเพื่อผ่อนคลายซะหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะ
เดี๋ยวนะน้องแตงไทย เมื่อกี้ไม่ได้เล่นแรปเตอร์นะ ทำไมดูมึนๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านยักษ์แล้วนะคะ จะยักษ์แค่ไหนเราไปดูกัน
โอเค ไปเล
และอย่าพึ่งไป
ย
เพราะว่ามันจะยักษ์ใหญ่มโหฬารบาตะไทย
ทำไมอ่ะ โอเค ไปพิสูจน์กัน ว้าว เข้าไปได้เลย ไหนพาต้าเข้าเปล่า
เข้าด้วย
พาต้าเข้าเปล่า
พาซ่าเข้าไปก่อน
เจ้าหนูทั้งสามดูจะชอบบ้านยักษ์กันมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยท่ายากท่ายาก อยากเป็นยักษ์กันเปล่าอยากเออ
อย่า
ตรงนู้นมันจะมีกระจกที่ส่องเราเป็นยักษ์นะ ไปดูกันไหมไป
เหรอ
เฮ้ยดูคอดิ
ลองยืนใกล้ๆไหมยืนใกล้ๆไหม ตัวใหญ่เลยใช่ไหม
เออแขนเธอยาวมากอ่ะ
เออ ไหน แตงไทยมีอะไรจะถามไหมคะ
ถ้าหนูโตแล้วหนูจะสูงได้อีกแค่ไหนเหรอ
อ๋อ คนเราจะสูงไปเรื่อยๆ แล้วก็สูงเยอะๆ อีกทีหนึ่งช่วงวัยรุ่นเนาะ แล้วก็จะหยุดสูงพอเข้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ
โดยปกติแล้วเด็กผู้ชายจะหยุดสูงที่อายุประมาณ สิบแปด ปี ในขณะที่เด็กผู้หญิงจะหยุดสูงเร็วกว่าที่อายุประมาณ สิบหก ปี ตอนนี้น้องแตงไทยอายุ เก้า ปี ยังมีเวลาสูงอีกหลายปีนะคะ
ถ้าเกิดยักษ์เราก็แค่ได้ไหมครับ
โอ้ยยากแล้วหมอว่าต้องหาหมอของยักษ์เนาะหมอคนคงรักษาไม่ได้นะคะ
ผมรู้แล้วให้ยักษ์เตะประตูเข้ามา
ที่หมอจอยเจอคำตอบแบบนี้ถึงกับไปไม่ถูกเลย ออกจากบ้านยักษ์ก็ถึงเวลาพักของเด็กๆ พี่หมอจอยเลยพามากินไอศกรีมให้เย็นสดชื่น
โอ้ คนเร็ว เย้
ไปให้สุดเลยน้องพาสต้า
ยืดใจ
นอกจากไอศกรีมจะเย็นสดชื่นแล้ว เราไปต่อกันที่เครื่องเล่นสุดท้าย คุ้นๆว่าจะสดชื่นกว่าไอศกรีม
เราอยู่เครื่องเล่น
เราอยู่ที่ Super Splash ค่ะ
โอ้โห ใครขึ้นบ้าง ใครขึ้นบ้าง กับใคร พาสต้า โอเค ส่วนคุณหมอกับแตงไทยเดี๋ยวจะรออยู่ตรงสะพานตรงนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้คุณหมอไม่สะดวกนิดนึง พอดีเป็นประจำเดือนเนาะ เดี๋ยวรอนะ
น้องอาเธอร์กับน้องพาสต้าพร้อมจะสดชื่นกันแล้วค่ะ แล้วฝั่งนี้ล่ะ พร้อมไหม
เปียกไหม เปียก
เมื่อกี้ไป Super Splash สนุกไหมคะ
รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่านี่
โอ้
เนี่ยมันกระทิ่มลงไป
ว้า หรอ
นึกว่าสึนามิยักษ์
เมื่อกี้ที่พี่หมอจอยบอกว่าเป็นประจำเดือนแล้วเล่นน้ำไม่ได้ อันนี้ใช่ที่พี่ผู้หญิงโตๆเป็นไหมคะ
ใช่ค่ะ การมีประจำเดือนก็เป็นสัญญาณหนึ่งของการเข้าวัยหนุ่มสาวนะคะ ในคนที่มีมดลูกเนาะ พอฮอร์โมนเพศเริ่มมา เราก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย แล้วก็จะมีเลือดประจำเดือนได้ค่ะ
แล้วหนูต้องมีตอนโตไหมคะ
ถ้าเกิดว่าแตงไทยเข้าสู่วัยหนุ่มสาวก็อาจจะมีได้ค่ะ
ที่หม่ามีใส่บราแล้วทำไมถึงหนูไม่ต้องใส่หรอคะ
เพราะว่าเด็กๆจะยังไม่มีเต้านมเนาะ หน้าอกจะเริ่มมีแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นในช่วงเข้าสู่วัยรุ่นเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าหนูเริ่มมีหน้าอกแล้วก็อาจจะต้องลองหัดใส่บราเหมือนกันเนาะ แตงไทยก็รอโตขึ้นนะคะ
โดยปกติเด็กผู้หญิงจะเริ่มเป็นสาวเมื่ออายุประมาณ แปดถึงสิบสาม ปี การเปลี่ยนแปลงอันดับแรกสุดก็คือการมีหน้าอก และจะมีประจำเดือนหลังจากมีหน้าอกประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปี นอกจากนั้นเด็กๆจะเริ่มมีสิวและสะโพกผายอีกด้วยค่ะ
วันนี้สนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกมาก
โอ้ยดีจังเลย
อาเธอร์หมุนนิดนึงด้วยนะ
หรอโห เพราะว่าเล่นเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้หมดเวลาแล้ว
พบกันใหม่ครั้งหน้า
ขบวนการเจ้าหนูจำไม่
ขบวนการเจ้าหนู